ผัดซีอิ๊วเส้นมาม่านะคะ
Clear River
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเคียจะผัดซีอิ๊วเส้นมาม่าค่ะ ผัดง่ายๆ ใครๆก็ทำได้นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ก็มีเส้นมาม่านะคะ มาม่า แล้วก็คะน้าค่ะ หมูนะคะ ซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย กุ้งแดงค่ะ ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะ กุ้งแดง เคียจะลอง เคียจะใส่เคียชอบ สีสันเขาน่ากินดี น้ำตาล รสดี กระเทียม ไข่ไก่ พริกป่นค่ะ ต้นหอมผักชีนะคะเลยนะคะ น้ำมันโอลีนค่ะ1ช้อนแกงใส่ลงไปเลย กระเทียมค่ะ1หัวใส่ลงไปเลย หมูค่ะ1ขีดใส่ลงไป ไข่ไก่นะคะ1ฟองค่ะใส่ลงไปเลย ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะได้นะคะเคีย อาหารประเภทที่ใส่ไข่เคียไม่ชอบใส่ไข่เยอะ ปรุงรสเลยค่ะด้วยซีอิ๊วขาว1ช้อนแกงน้ำมันหอย1ช้อนแกง แล้วก็ซีอิ๊วดำ1ช้อนแกงค่ะใส่ลงไปเลย กุ้งแดงค่ะ ประมาณ1ช้อนกาแฟ พริกป่นค่ะ1ช้อนแกง น้ำตาล1ช้อนแกง รสดี1ช้อนกาแฟค่ะ เดี๋ยวใส่พริกป่นลงไปเลย อร่อยนัว เส้นมาม่าที่ลวกไว้ค่ะ2ห่อ คะน้านะคะ2ต้นค่ะใครชอบเยอะก็ใส่เยอะ คะน้าใส่ที่หลังจะได้กรอบๆ ฉุนพริก เสร็จแล้วนะคะตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ทำง่ายๆ ฉุน ชิมได้ค่ะ ชิมดูก่อน ชิมคะน้า กรอบๆเลย อร่อยอร่อย ต้นหอม1ต้นผักชี1ต้นโรยลงไป แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ผัดซีอิ๊วเส้นมาม่าค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกินกันดูนะคะง่ายๆเลยค่ะ นี่ค่ะผัดซีอิ๊วเส้นมาม่า คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย